สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการการบ้านการเมืองนะครับทุกวันศุกร์เวลา 15:30 น.ถึง 16:30 น.ทางไลน์ไทย Fahhai TV IPM 65 จานส้มนะครับ วันนี้ผมไม่ได้มากับคุณหมอมโนลหาวนิช ด้วยภารกิจนะครับแต่วันนี้ ผมมีบุคคลท่านหนึ่งซึ่งเป็นผู้ที่ มีความเข้าใจในการศึกษาและปฏิบัตินะครับ ขอแนะนำคุณดามหังสสูตรครับสวัสดีครับคุณดามครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
คุณดามหังสสูตรเนี่ยครับเป็นกรรมการชมรมพุทธศาสตร์ AAA นะครับ ทุกท่านคงทราบนะท่านผู้ชมคงทราบนะครับว่า AAA เนี่ย เป็นบริษัทที่อยู่กับเรามานานและก็ ชมรมพุทธนี่ อยู่กับเรามา ท่านผู้ชมอาจจะไม่ทราบเลยนะครับว่าอยู่มากี่ปีผมจะเรียนถามคุณดามคุณดามครับชมรมพุทธศาสตร์ AA เนี่ยมี อยู่กับ การศึกษาปฏิบัติธรรมะเนี่ยกี่ปีแล้วครับของ AA เนี่ย
ครับตั้งแต่ก่อตั้งมาจาก ที่ก่อตั้งกันมาโดยตัวแทนนะครับ ตัวแทนที่สนใจที่จะ
ครับ
ศึกษาธรรมะของพุทธองค์นะครับ ผ่านพ่อแม่ครูบาอาจารย์ตั้งมาก็ ถึงปัจจุบันนี้ก็20 กว่าปีจะ30 ปีแล้วครับ ที่ตั้งมานะครับ
20 กว่าปี30 ปีแล้วครับ
ครับ ครับผม
ท่านผู้ชมครับ ทำไมถึงได้มีชมรมพุทธศาสตร์ A เราก็อยากจะทราบเหมือนครับว่า ชมรมพุทธศาสตร์โดยทั่วไปเนี่ยหลายๆสำนักหลายที่เนี่ย เขาสอนอะไร เป็นอย่างไร แต่วันนี้ผมเจาะว่า ชมรมพุทธของ AA เนี่ยที่เปิดมา30 ปีใช่ไหมครับ
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยในชมรมพุทธเนี่ย คนที่มาปฏิบัติธรรมเนี่ยและชมรม ได้ทำยังไงในการสอนการปฏิบัติธรรมมีลักษณะไงครับสอนยังไงครับ
คือส่วนใหญ่ที่ชมรมทำเนี่ยแต่เดิมทำมาก็เกิดจากกลุ่มเพื่อนรวมตัวกัน
ครับ ครับ
แล้วเราก็มาตั้งกันว่าเราจะ เนี่ยนิมนต์พระมาเทศน์ เพื่อให้ความรู้ในฐานะที่เราเป็นตัวแทนใช่ไหมครับตัวแทนประกันชีวิตเนี่ยก็จำเป็นจะต้องมีในเรื่องของคุณธรรมด้วยแต่ในขณะเดียวกันเนี่ย
นี่ ครับ อืม
สิ่งที่เรามีเนี่ยไม่รู้ว่าถูกผิดยังไง ก็ต้องอิงศาสนาเป็นหลักเพราะเราชาวพุทธก็นิมนต์พ่อแม่ครูบาอาจารย์มาเดือนหนึ่งสักครั้งหนึ่ง มาเทศที่บริษัทให้แนวทางการปฏิบัติให้มีศีลมีธรรม นะครับคือในทางปฏิบัติก็คือมาถึงปั๊บท่านก็สอนว่าพื้นฐานก็คือศีลนั่นแหละ สอนเรื่องศีลย้ำเรื่องศีลแล้วก็ย้ำเรื่องการปฏิบัติให้หลุดพ้นโดยเฉพาะ ว่าการสอนเนี่ยท่านบอกว่าคนเราเวลา ที่เราจะศึกษาธรรมะเนี่ยอย่าแยกชีวิตออกจาก ชีวิตคือการปฏิบัติธรรม อย่าแยกว่านี่เวลาปฏิบัติธรรมนี่เวลาทำงานเอามาร่วมกัน ด้วยแนวความคิดเนี่ยก็สืบสานมาจากประธานคนแรกคุณบรรณทัศน์บริสกุลนะครับ
อ๋อครับ
ท่านเป็นคนก่อตั้ง กับคุณฉัตรชัยวริสุทธิ์ แล้วก็ปัจจุบันเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันนี้ก็ก่อตั้งมาจน กิจกรรมและทำมาต่อเนื่องไม่เคยขาด ในระยะเวลาเกือบ30 ปีเนี่ยนะครับ20 กว่าปีมาเนี่ยนิมนต์พระมาทุกวัน วันพุธแรกของเดือน สมัยก่อนที่จะมาที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านให้เมตตามามากๆเนี่ยก็ยัง หลวงปู่หลวงพ่ออะไรต่างๆที่มาก็ท่านก็จะไปเทศตามที่ต่างๆก่อนแล้วก็นิมนต์เลยมาที่ AIA นะครับ เป็นวันพุธตอนเย็น 6 โมงถึง 2 ทุ่ม เนี่ยเราก็จะมี ภาวนาศีล ฟังเทศนั่งสมาธิ ก็จะสอนอยู่ในแนวนี้นะครับ
แล้วเวลาที่ มีนิมนต์พระมาเนี่ย คนปฏิบัติหรือมานั่งฟังธรรมเนี่ย เฉพาะคนที่ทำงานด้านประกันชีวิตหรือประชาชนทั่วไปครับร่วมได้
ใน ชมรมได้เปิดกว้าง
ครับ
ก็รับข้างนอกด้วยเพราะเมื่อก่อนนี้จัดอยู่ครั้งแรกๆเนี่ยจัดอยู่ที่ตึกอาคารมาบุญครองนะครับตอนสมัยนั้นเองเช่ามาบุญครองอยู่ก็ที่นั่นแต่ส่วนใหญ่ยังเป็นตัวแทน
อืม ครับ อืม
ส่วนใหญ่จะเป็นตัวแทน มาช่วงหลังๆเนี่ย ชมรมพุทธไปร่วมกับสภาองค์กรไปจัดข้างนอกอันนี้ก็เปิดกว้างยิ่งมากยิ่งขึ้นคือชมรมพุทธได้มีโอกาสไปจัดงานมาฆบูชาที่สนามหลวง นะครับแล้วก็อาสาฬหบูชาเงี้ยก็จะนิมนต์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านมาเราก็ตั้งเป็นลานธรรม
อืม
นะครับนิมนต์พระมาเทศวันหนึ่ง3 รอบ5 รอบอะไรก็แล้วแต่ ทุกๆรูปท่านก็เมตตานะครับมาให้ก็มาถึงก็ มีการ รักษาศีลประวานาศีล แสดงธรรมแล้วก็ถวายทาน บางองค์ท่านมาท่านก็สอนแนวทางการปฏิบัติด้วยในแนวทางของสติปัฏฐาน4การเดินจงกรมก็แล้วแต่พ่อแม่ครูบาอาจารย์นี่ก็ส่วนใหญ่ที่มาก็จะเป็นของสายวัดป่าทั้งนั้น นะครับจะเน้นตรงนั้น
แล้วในการปฏิบัติเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยครับเวลามีการปฏิบัติเกิดขึ้นเนี่ย เห็นทราบมาว่า มีตำแหน่งเขาเรียกอะไรนะฮะที่เรียกกันในกลุ่มการปฏิบัติธรรมเนี่ยเขาเรียกอะไรผู้ช่วยเรียกมีผู้ช่วยเรียกอะไรตำแหน่งอะไร
ช่วยเหลือ ธรรมบริกรธรรมบริกรครับ
ธรรมบริกร มันเป็นยังไงครับธรรมบริกรเนี่ยหน้าที่ของธรรมบริกร
หน้าที่ของธรรมบริกรนี่จริงๆก็ตอนแรกเราก็ไม่ได้เป็นหรอกนะเราก็เป็นรวมการรวมตัวกันขึ้นมา
ครับ ครับ
แล้วก็ชวนคนมาฟัง ธรรมะของพระพุทธองค์โดยพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านก็มาถ่ายทอด
ครับ
ในรูปนั้นรูปนั้นก็แล้วแต่รูปไหนท่านจะมาก็แต่เราก็คิดว่าการทำแบบนี้เราก็คือธรรมบริกรคืออำนวยความสะดวกให้ผู้ที่มาใหม่ยังไม่รู้ธรรมเนียมปฏิบัติในสิ่งที่เราทำกันอยู่เช่นแต่ละกลุ่มต่างๆก็จะมีธรรมบริกรถูกไหม
ครับ
สมมติว่าที่วัดนี้จัดงานขึ้นมาก็จะมีธรรมบริกรเพื่อจะอำนวยความสะดวกให้ผู้เข้าไปว่า ในองค์กรนี้ในชมรมนี้เขาจะมีหลักเกณฑ์อย่างไรอย่างไรบ้าง อย่างเช่นอย่างถ้าของเป็นของชมรมพุทธเอง ธรรมบริกรก็คือทุกคนที่เป็นกรรมการจะทำอะไรไปเตรียมสถานที่ ใช่ไหมครับไปเตรียมสถานที่เตรียมทุกอย่างอำนวยความสะดวกเตรียมสถานที่ตั้งแต่เริ่มนะเริ่มทำนะ
เรียกว่าอำนวยความสะดวกทั้งหมด ครับ
จนเก็บอ่ะ เพื่อให้คนมีโอกาสเข้าไป
อ๋อนี่คือเรียกว่าดูแลหมด
ดูแลหมดนะครับช่วยกันนะแต่หลายคนช่วยไม่ใช่หน้าที่คนใดคนหนึ่งนะ
ดูแลหมดอ๋อ
นิมนต์พ่อแม่ครูบาอาจารย์คุณบรรณทัศน์ไปทำ
ครับ
สถานที่คุณบรรณทัศน์ติดต่อเป็นหัวเรือใหญ่
อืม อ๋อ
พวกผมก็ออกแรงกันอาหาเจ้าภาพพวกเราก็ออกแรงกันช่วยกันบอกโฆษณาไปเชิญชวนใครอยากทำบุญมาตรงนี้นะมันเป็นบุญใหญ่นะเพื่อเราจะได้ช่วยกันจรรโลง แนวทางการปฏิบัติที่ถูกต้อง
ครับ
ทำไมต้องถามว่าที่ถูกต้องด้วยแนวทางการปฏิบัติที่ถูกต้อง ที่ถูกต้องคือ ปฏิบัติเพื่อไม่เอา อะไรไม่ใช่ปฏิบัติเพื่อเอาเยอะๆไม่ใช่
แล้ว ชมรมพุทธศาสตร์หรือเอเนี่ยไปอยู่ร่วมกิจกรรมกับชมรมอื่นไหม
ที่ผ่านมา
หรือเอาชมรมอื่นเข้ามาร่วมกับเราไหมอย่างนี้ครับ
ก็มีแลกเปลี่ยนบ้างนะครับแต่ส่วนใหญ่เราจะออกไปแล้วก็เชิญชวนมีเคยไปร่วมกันก็มีสภาองค์กรที่ไปทำอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็ไปช่วยกับที่อีกที่หนึ่งที่วัฒนธรรมของเป็นมูลนิธิดวงแก้วของท่านอาจารย์หมอปิโยรสปริยานนท์ที่ท่านเป็นประธานอยู่เนี่ยก็ไปช่วยเป็นธรรมบริกร
ครับ ครับ
ไปอำนวยความสะดวก ให้กับผู้ที่เข้ามาปฏิบัติ นะไม่มีหน้าที่ไปคอยสอนเขานะเพราะว่าพ่อแม่ครูอาจารย์สอนเราก็ไปดูไปคือหนึ่ง กฎระเบียบของที่นี่เป็นอย่างไร ต้องปฏิบัติตัวอย่างไร แล้วถ้ามีปัญหาบอกเราเราจะได้ช่วยแก้ปัญหาตรงนั้นให้แต่ไม่ใช่ปัญหาเรื่องธรรมะนะปัญหาการอยู่
ครับ
ปัญหาการไม่ใช่ปัญหาการปฏิบัติไว้ไงปัญหาการอยู่มีเรื่องนู้นเรื่องนี้ในขาดแคลนอะไรที่ไม่สะดวกอะไรที่ไม่เข้าใจอะไรเงี้ยเกี่ยวเนี้ย
แหมตำแหน่งนี้ ดูดีนะฮะธรรมบริกรเนี่ยอำนวยความสะดวก
ครับต้องอำนวยความสะดวกอย่างเดียวครับ
ใครเป็นคนตั้งคนแรกครับเนี่ย
ผมก็ไม่แน่ใจนะ
ครับ
แต่พอมาถึงก็บอกเขาชวนเอาไปเป็นธรรมบริกรกันไหมก็ถามว่าทำอะไรบ้างล่ะ ใช่ไหม
อืม
ก็ไปคอยดูแลถ้าผู้ชายก็ไปรับใช้พ่อแม่ครูบาอาจารย์อยู่ใกล้ชิดหน่อย
ครับ
นะรู้ธรรมเนียมวัดปฏิบัติหน่อยแต่ถ้าเผื่อเป็นผู้หญิงก็ดูแลญาติ
แล้วถ้าผู้หญิงนะครับ
ธรรมที่ปฏิบัติธรรม
ก็เป็นธรรมบริกรเหมือนกัน
เป็นธรรมบริกรเหมือนกันก็อยู่ในฝ่ายผู้หญิงคือต้องแบ่งกันดูสิเพราะว่า
อ๋อ
พอเราเข้าไปปฏิบัติแล้วเนี่ยในสายปฏิบัติเวลาปฏิบัติถือศีลห้าไม่เท่าไหร่ใช่ไหมครับแต่พอถือศีลแปดเนี่ยมันต้องแยก
ครับ
ชายส่วนชายหญิงส่วนหญิง คุยกันได้แต่ก็ต้องมีรัศมีอะไรบางอย่างที่เป็นข้อห้าม เช่นถูกเนื้อต้องตัวกันไม่ได้นะอะไรกันไม่ได้เนี่ยก็ต้องเวลาถือศีล8แล้ว ข้อ3มันไม่ใช่ในเรื่องกาเม มันเป็นอพรหมจริยาต้องประพฤติพรหมจรรย์เงี้ยส่งของก็ต่อมือกันไม่ได้นะต่อก็ต้องวางให้หยิบอะไรเงี้ยก็ต้องสอนกัน
งั้นแสดงว่าต้องมีการเข้าใจ
ต้องเข้าใจครับ
ต้องเข้าใจนะ
ต้องเข้าใจในเรื่องของการดูแลพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในวัดปฏิบัติเนี่ย ต้องสังเกตนะเพราะว่าเรื่องนี้ก็ต้องแล้วแต่ว่าบางทีเข้ามาเราก็อาศัยร่วมกันใช่ไหม คนที่เข้าใจมากกว่าก็สอนกัน เช่นอย่างถ้าเราไปถวายภัตตาหาร ส่วนใหญ่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านฉันมื้อเดียว มีของอะไรบางอย่างที่ต้องไปประเคน แล้ว โดยพระวินัยบอกอันนี้ต้องทำกับปิยะนะ คนที่รู้ก่อนก็จะสอนทำกับปิยะทำอย่างนี้อย่างนี้ เราในการเป็นธรรมบริกรไม่ได้ผูกขาดว่าเราเป็นคนเดียว ก็ต้องไปเชิญชวนคนที่มาบ่อยๆเห็นเราทำมาช่วยกันนะมาช่วยกันนะเพราะว่าการเป็นชาวพุทธมันไม่ใช่หน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่งถูกไหมมันต้องร่วมกันทุกคนต้องช่วยกัน และดูแลพระเวลาประเคนของเอาของนี้ต้องทำกัปปิยะนะเอาทำกัปปิยะทำไง กราบเรียนถามพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทำไมต้องทำกัปปิยะท่านก็จะบอกมาไอ้ตรงนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เช่นของมันไปปลูกได้มาอะไรได้มันผิดพระวินัยเพราะเรื่องนู้นเรื่องนี้เนี่ยว่าไปเพราะฉะนั้นการทำกัปปิยะก็ทำให้มันสมควรซะ
นั่นจะหมายความว่าคนที่มาศึกษาปฏิบัติธรรมเนี่ยย่อมเรียนรู้พระวินัยสงฆ์ของพระไปด้วย ถูกไหมครับ
ครับผมต้องเรียนแต่ว่าไม่ได้มีการสอนนะคือเราใฝ่ใจ
ถูกไหม ต้องเรียนรู้ ไม่สอนคือต้องเรียนรู้ไปในตัวด้วยได้ความรู้ไปในตัวด้วยใช่ไหมครับ
เรียนรู้เป็นตัวใช่ คือรุ่นพี่ก็จะบอกรุ่นน้องในเรื่องการดูแลพระแต่พระวินัยพระจริงๆอะไรแบบเนี้ย ก็ <laughs> ท่านก็สอนบ้างแต่ว่าน้อยรู้บางส่วน
รู้บางส่วนแต่นี่รู้บางส่วนแต่ว่า
ใช่
ในเรื่องนี้ก็คือเรื่องของส่วนรายละเอียด
ครับ
ทั้งเอาใจใส่ดูแลกันเรื่องนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ถามนิดนึงครับว่าในส่วนของชมรมพุทธเนี่ยเคยไป ร่วมกับงานของวัดธรรมกายบ้างไหม
โดยตัวชมรมแล้ว ไม่มีใครเคยไม่โดยชมรมแล้วไม่ไปเพราะมาก่อตั้งที่หลังที่วัดธรรมกายเกิดมาก่อนครับแต่โดยส่วนตัวเนี่ยเคยไป
ครับ ครับ
เคยเข้าไปอยู่หลายปีเหมือนกัน
คุณดามเคยไหมครับเคยไหมครับ
เคยครับเคยเข้าไปหลายปีครับ เคยเข้าไปเพราะว่า ถ้าพูดตรงๆนะ
ครับ
<laughs> หลงผิด
หลงผิดเลยแหละ
<laughs> หลงผิด
สมัยนั้นที่เข้าไปเนี่ยปีไหนครับ
เข้าไปประมาณสัก ปี จำไม่ได้แต่ใกล้ๆใกล้ๆประมาณปี3031นี่แหละใกล้ๆใกล้ๆจะ30นะประมาณ29 30 เนี่ย
ตอนนั้นถ้ามีการเรื่องทำบุญต้องไปปิดบัญชี โลกมนุษย์เปิดบัญชีสวรรค์สมัยนั้นก็มีไหมครับสมัยก่อนตอนที่คุณดามเข้าไปเนี่ย
ผมเข้าไปแรกๆเนี่ยยังอยู่ห่างๆส่วนใหญ่ที่ไปนี่ที่ไปเพราะตอนนั้นศรัทธานะ
ครับก็สอนอะไรบ้าง ครับ
ศรัทธาเรื่องอะไรเพราะเราไปอ่านหนังสือ โอ้ทางสู่ความสุขนี่ มันน่าจะได้มันน่าจะดีใช่ไหมก็เข้าไปดูไปสัมผัสพอเริ่มไปสัมผัสแรกๆเราก็ฟัง
ครับ
ไปก่อนว่าเป็นยังไง แต่ตอนนั้นไปมันก็ไม่ใช่ว่าเป็นร่ำรวยเงินทองอะไรมากมายไม่ใช่นะแต่ว่าเพื่อนนี่ก็ติงเหมือนกันนะ
ครับครับ ครับ
เพราะผมเนี่ยเข้าไปที่วัดธรรมกายเพื่อนสนิทรักใคร่กันมากเลย นะฮะเข้าสันติอโศก
ครับอ่า
<laughs> แต่เราเป็นเพื่อนสนิทกันนะ
ครับ
เขาก็มาบอกว่าทำไมไปถามว่าทำไมต้องไปธรรมกายกับธรรมกายรู้ไหมว่าคนที่ไปธรรมกายเนี่ยส่วนใหญ่ ถ้าเวลาคนที่ไปธรรมกายเนี่ยเพราะว่าอยากร่ำอยากรวยผมบอกไม่จริงหรอกผมไม่ได้อยากร่ำอยากรวย
อืม อืม
อยากจะนั่งแล้วเห็นดวงแก้วแล้วไปช่วยพ่อช่วยใครในนรกนุ่น
อืม
อะไรเงี้ย นะเกิดเพราะว่าบางที
ตอนนั้นสมัยนั้นก็สอนอย่างนั้น
สอนอย่างนั้นอ่านจากหนังสือแล้วก็ไปนั่งฟังก็ให้เห็นดวงแก้วให้นั่งบริกรรมดูดวงแก้วดูองค์พระอะไรเราก็ไปนั่งแต่เรานั่งสักพักเราก็เครียด
อ่า สอนคือให้เห็นดวงเก้า อ่านหนังสืออ่า
นั่งสักพักมันก็เครียด
เกิดอะไรขึ้นถึงเครียด
ก็มันนั่งไม่เป็นไง
อ๋อ
มันไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องมันนั่งไม่เป็น
อืม
กว่าเราจะรู้ว่าไอ้ตรงที่เราทำตรงนั้นผิดเนี่ย โอ้โหนานนะ นานนะกว่าจะรู้พอมารู้จากไหนเนี่ย
ออกมาก่อนหรือว่าบรรลุที่หลังหรือว่ายังไงครับหรือรู้ตอนนั้นเลย
ออกมาแล้วถึงรู้
ออกมาแล้วถึงรู้
ว่ามันที่มันเครียดมันเพราะอะไรนะครับ
อืม
แต่ว่าตอนนั้นที่เข้าไป
ครับ
แล้วที่เขาทำส่วนใหญ่เนี่ย เขาก็จะให้น้องเพราะใครเข้าไปแรกๆนี่ต้องประทับใจสิ
ครับ
นะครับไปถึงก็มีคนยืนอนุโมทนาครับสวัสดีครับตั้งแต่เข้าเลยนะเราก็อุ้ยเราคนธรรมดาเนาะ
มีอะไรบ้างอ๋อสวัสดีอ๋อ ครับ ครับ
เข้าไปคนมีคนมาไหว้เยอะอะไรเงี้ยเขาให้ความเคารพใช่ไหมเราก็ให้ความเคารพตอบไม่เป็นไรถือว่านอบน้อมใจมันก็น้อมแหละ นะขากลับก็น้อมโอ้วัดกว้างใหญ่ไม่มีหมาสักตัว
อ่า
มีแต่คนหมาไม่มีไม่สมัยนั้นไม่มีห้องน้ำห้องท่าคือข้อดีเนี่ยต้องยอมรับสะอาดเรียบร้อยเป็นระเบียบ
สมัยนั้นใช่ไหม
ต้องยอมรับนะครับแต่ว่าสิ่งที่มันทำให้ตะขิดตะขวง คือทำอยู่หลายปีเราก็เห็นนะมันก็ดีแต่พอไปนานๆเข้านานเข้า
เกิดอะไรขึ้นครับ
ตอนนั้นพระประจำตัวองค์ละหมื่น
อ๋อ
ให้สร้างพระประจำตัวองค์ละหมื่นเราก็มัน ไม่ใช่นะ บอกไม่มีตังค์ไม่เป็นไรทยอยมาก็ได้มันยิ่งเบียดเบียดทยอยบุญได้
ทยอยบุญได้ อ๋อ
มาทีละพันน้องที่มาชวนนะบอกแต่ตอนนี้น้องที่มาชวนเสียไปแล้วนะ
ครับ
ที่วัดธรรมกายเสียไปแล้วเป็นมะเร็ง ก็เลยพอตั้งแต่นั้นมาก็มีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่อะ พอไม่ใช่ก็เริ่มถอยห่างถอยห่างถอยห่างเพราะว่าพอยิ่งเข้าไปเนี่ยมันเหมือนกับ ผูกบุญเคยเห็นไหม ทำเฉพาะที่เนี่ย
เป็นไงครับผูกบุญไง
อ้าวทำที่เนี่ยมันได้ผลมากที่สุด ต้องทำที่นี่ทำที่อื่นมัน ผลมันอาจจะไม่ได้ที่นี่เพราะที่นี่มันคล้ายๆแบบว่าอะไรเนี่ย พระที่นี่ดีเลิศ บรรลุอะไรเงี้ยเนี่ย
เขาบอกอย่างนั้นเลยเหรอครับตอนนั้น
ก็ ไม่บอกก็เชิงทำให้รู้
ยังไงฮะ
ถ้ามาจะถวายข้าวพระก็ต้องบอกกันนะปฏิคาหกเป็นยังไงอะไรยังไงยังไงใช่ไหม
ครับ
ปฏิคาหกเป็นอย่างนี้อย่างนี้บุญมาอย่างนี้อย่างนี้แล้วเราอยู่ตั้งตรงนั้นนะเราไปทำที่อื่นได้ไหมล่ะ
ไม่ได้ครับ ก็อยู่ตรงนั้นเลย
<laughs> ก็อยู่ตรงนั้นนะเราก็อยู่ในนั้นเนี่ยเวลาจะเชิญชวนก็พูดถึงโลกนี้นี้นี้ขึ้นมา
อืม
ใช่ไหมแล้วถามว่าเราอยู่ตรงนั้นเนี่ย ใจมัน โอเคแล้วอยากทำบุญละ
ครับ
ถูกไหมฮะจะไปทำตรงไหนอ่ะ มันก็ทำตรงนั้นนั่นแหละ
อืม
แต่นี้รูปแบบของเขาเนี่ยหลายๆคนที่เข้าไปผมยอมรับว่าทุกคนที่เข้าไปวัดเป็นคนดี เขาเป็นคนดีคนดีถึงเข้าวัดนะ
ครับ
ไอ้ที่จะมีชั่วปลอมปนบ้างไปทำอะไรพิเรนพิเรนทำอะไรไม่ถูกในวัดมันก็มีบ้างแต่มันครึ่งเปอร์เซ็นต์แต่คนดีเข้าวัด มันเพียงแต่ว่า วัดที่เขาเข้าอ่ะ ของจริงหรือของปลอม ตรงนี้ที่มันเถียงกันอยู่ทุกวันนี้ มันของจริงหรือของปลอม
ตอนนั้น ที่เข้าวัดธรรมกายกับตอนหลังที่มาศึกษาปฏิบัติแล้วเนี่ย มันเริ่มเห็นว่าไอ้ของจริงของปลอมมันต่างกันยังไงครับเริ่มมาตรงนี้ครับ
ที่ประเด็นที่มันต่างนะครับที่ในความรู้สึกของผมเองนะ
นะครับในผู้ที่ปฏิบัติในส่วนตัวครับเนี่ย
เป็นส่วนตัวเลยนะ โดยส่วนตัวเนี่ย ผมว่าที่นู่นมันไม่ได้ละนะมันเอามันสร้างอ่ะ
<laughs>
มันสร้างในเรื่องของอะไรคุณไปนะคุณทำบุญแล้วคุณจะรวย
หลังจากทำบุญ เป็นพระประจำตัวแล้วมีทำอีกหรือเปล่า
ผมไม่ทำตั้งแต่พระประจำตัวผมออกมาแล้ว
โอ้ครับ
แต่ว่าพอเรามาสรุปเพราะว่าเพื่อนที่อยู่สันติอโศกก็เคยทวงติง
ครับ
เข้าไปที่เนี่ยเพราะต้องการรวยใช่ไหมต้องการรวยใช่ไหมบอกมาเราไม่ต้องการรวย
อืม อืม
เราก็อยากไปเห็นว่า คือจะย้อนหลังไปนิดหนึ่ง ผมเมื่อเด็กๆเนี่ยนะ
ครับ
เมื่อเด็กๆเนี่ยคุณย่าเนี่ย นับถือหลวงพ่อสด
อืม
เพราะนั้นท่านก็จะให้คำบริกรรมว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหังมาตั้งแต่เด็กๆเนี่ยเราได้ยินมาไหม ตั้งแต่เด็กๆไงเพราะฉะนั้นพอกลับมาตรงนี้มันเหมือนกับเรามีสัญญาเดิม ใช่ไหมเข้าไป
ก็มาสัมมาอรหังต่อ
มาสัมมาอรหังต่อมันขาดช่วงมานานมากมาสัมมาอรหังต่อ
อืม
แต่พอมาสัมมาอรหังไปสัมมาอรหังมาเนี่ย องค์ละหมื่นเนี่ย ก็หายเหมือนกันนะสัมมาอรหังก็หายอ่ะ
มือหายไปเลยฮะหายไปเลยอ๋อโอเค
หาย เราก็เอ๊ะมันไม่ใช่อ่ะเพราะว่าคือหนึ่งเราก็ไม่มีโดยข้อที่หนึ่งนะข้อที่สองมานั่งพิจารณาการทำบุญแล้วกะเกณฑ์เนี่ย ผิดหลักแล้ว ไม่ใช่ละ มันต้องถามว่าเรามีน้อยทำน้อยมีมากทำมากโดยวงเล็บว่า ตามศรัทธา
ตอนนี้เขาบอกกันไหมว่าทุกคนต้องทำตามศรัทธา ไม่มี
ทุ่ม
อ๋อมีกันทุ่มอ๋อทุ่ม
ปัจจุบันเนี่ยทุ่มปัจจุบันแต่สมัยนั้นเนี่ยสมัยนั้นกะเกณฑ์เนี่ย
ครับ
คุณจะเอาก็ต้อง10,000ในพระประจำตัว ถ้าไม่มีก็ควรจะทำทยอยก็ได้ไม่มีก็ทยอยก็ได้บุญต้องทยอยทำแต่ว่าถ้อยคำที่เขาชักชวนมันก็สวยหรูนะมันผ่านการ กลั่นกรองแล้วก็เรียบเรียงให้ดูแล้วมันฟังไพเราะ
เช่นอะไรบ้างครับ
เอาก็ถ้าไม่ค่อยไม่ใช่ไหมบุญเนี่ยเป็นการสร้างพระนี่เป็นบุญใหญ่ ถูกไหมสมัยนั้นเราก็ยังไม่รู้นะ คำว่าไม่รู้หมายถึงอะไร พระเนี่ย เป็นพระนิแทนตัวพระเจ้าถูกปะแทนองค์ที่เราเป็นพุทธานุสติใช่ไหม
ถูกครับถูกครับ
มาสร้างเนี่ยสมัย พระเจ้าอโศก
ครับ
ที่ท่านคิดถึง
ถึงพระพุทธเจ้า
องค์พระพุทธเจ้าก็สร้างขึ้นมาแต่เนี่ยพอสร้างขึ้นมาปั๊บก็มาอ้างว่า บุญใหญ่เยอะแยะเพื่อจะสร้างศรัทธาไงสร้างศรัทธาเพื่อให้คนลงทุนสร้างไปถามว่าสร้างโดยศรัทธาแล้ว ถ้าจะให้ศรัทธาจริงๆควรจะอยู่ตรงไหน คือจะสร้างพระสมมุติว่า ไปกราบพระในวัดเนี่ยมีพระประธานอยู่หนึ่งองค์ พระบริวารเต็มเลย ผมถามว่าเรากราบหนึ่งครั้งเนี่ยกราบทั้งหมดหรือกราบองค์เดียว ก็คือกราบทั้งหมด
เนี่ยเป็นคำถามที่ดีนะครับเนี่ย
กราบทั้งหมดหรือกราบองค์เดียวใช่ไหมแล้วก็กราบโดยที่ว่าพระพุทธเจ้าเป็นประธานนึกถึงองค์เดียวใช่ไหม
ครับ
ไม่ได้แยกว่าพระบริวารพระนู่นพระนี่ถูกปะ
ถูกฮะ
เวลาไปถึงไหว้พระประธานปั๊บก็รวมปั๊บก็จิตเรามุ่งตรงองค์ที่ใหญ่ที่สุด
พระพุทธเจ้า
พระเจ้าใช่ไหมก็กราบลงไป แต่ถ้าเราไปดูเนี่ยปัจจุบัน มีที่หนึ่งกราบทิ้งล้านองค์
มีแห่งเดียวด้วย
มีแห่งเดียวด้วยล้านองค์
มีแห่งเดียว
ถามว่าพระพุทธเจ้าจริงๆนะถ้าสอนให้ถูกหลักเลย นะครับสอนให้ถูกหลักว่าจริงๆแล้วเรากราบเนี่ยนึกถึงอะไร กราบครั้งที่หนึ่งพระพุทธ ก็พระพุทธเจ้า
ครับ
กราบครั้งที่สองก็พระธรรม สิ่งที่พระองค์เคยตรัสไว้สอนว่าอะไรดีอะไรชั่วอะไรให้อนุญาตอะไรห้ามถูกไหม
ครับ
กราบครั้งที่สามพระสงฆ์ พระสงฆ์เนี่ย นี่เป็นข้อคิด พระสงฆ์หมายถึงอะไร พระสงฆ์ปัจจุบันเป็นพระสงฆ์หรือเปล่า
ต้องคิดแล้วใช่ไหมต้องคิดใช่ไหมครับเนี่ย
ต้องคิดดิฮะแต่ถามว่าชาวบ้านรู้ไหมชาวบ้านไม่รู้พระทั่วไปเป็นพระสงฆ์ใช่ป่ะ
สิ่งที่ชาวบ้านคิดยังไงในความหมายคุณดามคิดว่าไงครับชาวบ้านคิด
แต่ถ้าโดย ชาวบ้านก็คิดกัน ผมว่าชาวบ้านคิดทั่วๆไปพระสงฆ์ก็พระที่เดินเดินเดินอยู่นี่แหละ
ครับ
ใช่ไหม แต่โดยพระสงฆ์จริงๆหมายถึงอะไรพระสงฆ์จริงๆหมายถึงพระที่ท่านปฏิบัติและบรรลุใช่ป่ะ นะเป็นพระสงฆ์นะ แล้ว
มีสมมุติสงฆ์กับสงฆ์
ปัจจุบัน ใช่ปัจจุบันเป็นสมมุติสงฆ์แล้วสมมุติสงฆ์คืออะไรสี่องค์ เป็นสมมุติสงฆ์ใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ถ้าองค์เดียว ก็เป็นพระแต่ถามว่าใช่พระสงฆ์ไหมเรียกควบกันไป สิ่งเหล่านี้ถามว่าคนรู้ไหมอ่ะ ท่านว่าคนรู้ไหม <laughs> ในความเข้าใจคนเดียว
ชาวบ้านเนี่ย
ครับ
นะครับชาวบ้านจะแยกแยะเข้าใจ กับคนปฏิบัติอย่างคุณดามเนี่ยคงจะลำบาก
ลำบากครับ
ดังนั้นคนที่ปฏิบัติในวัดธรรมกายเขาไม่ได้สอนอย่างที่คุณดามศึกษามันจะปฏิบัติอย่างที่ชมรมพุทธมาอย่างเงี้ย
พอเรามารู้ทีหลังไง
ยุ่งเลยนะผมว่านะฟังแล้วยุ่งเลยนะเนี่ยมันแยกกันไม่ออกเลยนะ
ไม่ง่ายนะครับไม่ง่าย
มันแยกกันไม่ออกเลยนะครับเนี่ย
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ แต่ที่พอมาเจออย่างเงี้ยถ้าเรากราบอย่างเงี้ยแค่กราบพระสามครั้งแล้วใจเราวางที่ไหน สบายแล้ว
ไม่ได้ไปดุสิตบุรีใช่ไหม
ไปทำไมล่ะครับท่านอยากจะไปเหรอเพราะไปดูดุสิตบุรีเนี่ยนะ
ที่เห็นแต่ว่าธรรมกายบอกว่าไปดุสิตบุรีสมัยนั้นมียังครับดุสิตบุรี
ยังไม่มีแต่ก็พอมียังไม่ได้พูดถึงเฟส
ยังไม่ได้สร้าง ยังไม่ได้สร้าง
ยังไม่คือเป็นดุสิตบุรีนะมีอยู่ในเรื่องของสวรรค์เนี่ยมีอยู่แต่ยังไม่มีเฟสหนึ่งเฟสสองเฟสสามยัง
อ๋อยังไม่ได้
ไม่สร้างเฟสสอง
ยังไม่ไฮโซไฮโซยังไม่ไฮโซโอเคเข้าใจ
แต่ที่มันเป็นอย่างนั้นเนี่ยบางทีผมมองงี้ครับผมมองว่า พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ถูกต้องแม้แต่ว่าสมเด็จพระศาสดาท่านสอนให้ละกว่าเราจะรู้นะ
ครับ
เราถูกหลอกให้สร้างไง ให้สร้างภพสร้างชาติสร้างตัวสร้างตนไปอยู่ดุสิตบุรีถามจริงๆอะท่านอยู่บ้านเช่าเนี่ยนะ ไม่มีค่าเช่าให้เขาเนี่ยเขาให้อยู่ต่อหรือเขาไล่ออก
เขาบอกบ้านเขานี่ <laughs> ตอนนี้เขาไม่ได้บอกว่าไปเช่าบ้านนะ
นะฮะ
บ้านเขา
บ้านเขาถ้าไม่มีค่าน้ำค่าไฟเดี๋ยวถามจริงเขาตัดน้ำตัดไฟไหม
ปั่นไฟเอง
ปั่นไฟเอง
ปั่นไฟน้ำมันเองอีก
ถ้าไป ปั่นไฟเองแล้วถ้าไม่มีเงินจ่ายเนี่ยหลุดหมดไหม
มีคนเขาเปิดเป็นปิดบัญชีบุญเปิดบัญชีสวรรค์ได้มาให้อีก
ให้จะเปิดยังไงก็แล้วแต่ถามจริงๆวันหนึ่งมันหมดไหม
หมด
หมดแล้วไปไหนอ่ะ
แต่ว่าหมดแล้วตอนนี้ทนที่ให้หมดตัวแล้ว
<laughs> แสดงว่าตกนรกตอนนี้ยังไม่ขึ้นนะ
ใช่ นี่แหละครับวันนี้นะครับคุณดามได้มุมมองของคนที่ปฏิบัติธรรมในส่วนอื่น ที่ทาง ผมเนี่ย ทางทีมงานได้มองเรื่องนี้นะครับอยากจะให้ท่านผู้ชมได้มีส่วนนะครับ มองเห็นว่า คนที่ปฏิบัติธรรมที่อื่นเนี่ยเขามองเรื่องการปฏิบัติธรรมในลักษณะไหนเป็นอย่างไรนะครับเรามองเห็นว่า เราไม่ได้มีการมองหรือโจมตีหรือว่าอะไรแต่ว่าให้เห็นว่าในเรื่องการปฏิบัติธรรมน่ะ มันมีสิ่งอื่นมากมายในการศึกษาปฏิบัตินะครับ มีอย่างหนึ่งที่ผมเรียนถามคุณดามนิดหนึ่ง
ครับผม
เวลาขณะที่ปฏิบัติธรรมเนี่ย มีไหมครับที่ทุกคนเนี่ย จะมาบอกกล่าวเล่าให้ฟังประสบการณ์ตัวเองหรือว่า นั่งแล้วฉันไปถึงชั้นไหนชั้นไหนชั้นไหนมีไหมที่เป็นอย่างเงี้ย
ในส่วนไหนครับส่วนที่ปัจจุบันหรือในส่วนที่เคยเข้าไปที่นู่น
ในส่วนที่สมัยเข้าไปตอนแรกๆครับมีไหมครับ
สมัยเข้าไปตอนแรกๆเนี่ยมีอยู่นิดหนึ่ง
ครับ
ถูกชวน ให้ไปอัดธรรมกายเคยได้ยินไหม
เป็นไงนะฮะ
ไปอัดธรรมกายอัดพระธรรมกาย
อ่านพระธรรมกาย
คนที่จะไปได้นี่จะต้องไปค้าง
อ๋อ
แล้วก็ไป ทางภาคเหนือจะเป็นเชียงใหม่ประมาณเนี้ยเขาจะเป็นเอาไปไปอัดพระธรรมกายไป
อืม
มีน้องชวน ถามว่าอัดยังไงอัดพระธรรมกายก็แค่ไปคล้ายๆแบบไปออกค่ายหรือไป ร่วมกันปฏิบัติที่ต่างจังหวัดนี่แหละจะมีผู้อะไรมาช่วยมานำมาอะไรต่ออะไรแบบเนี้ยแต่ผมก็ไม่เคยไปนะ
ครับ
ก็มันอาจจะเป็นเพราะว่าตอนนั้นเราก็ยังมีความรู้สึกว่ามันไม่มีเวลาหรืออะไรก็ไม่รู้คือตอนนั้นมีแค่นั้นนะแต่ก็ไม่รู้เขาอัดกันยังไงเหมือนกันก็สอนกันอัดพระธรรมกายในตัวอะไรเงี้ยนะ
เสียดายวันนี้นะครับ ถ้าอ่านธรรมกายเนี่ยดร.นายแพทย์มโนทราบดีครับเพราะว่าดร.นายแพทย์มโนเคยบอกและเคยเล่าให้ฟังว่าที่ก็ทำที่เชียงใหม่ที่ดอยสุเทพ
อ๋อเหรอครับ อ๋อเหรอฮะ
นั่นแหละครับก็คือ
เนี่ยเขาจะพาคนกลุ่มหนึ่งไปนะ
ทำเนี่ยแหละครับกลุ่มนี้แหละครับที่ไป
กี่วันไม่จำไม่ได้
นั่นแหละครับก็จะมีเวลาห่วงเวลากันซะ
อ๋อ
นะครับ 2-3 วัน ยังไงก็ตามนะครับเดี๋ยว เรานะครับ มาดูรายละเอียดเบรก2ดีกว่าครับว่า ส่วนนี้ เกิดขึ้นแล้ว และในส่วนต่อไปของประชาชน จะทำยังไงในเมื่อวัดปฏิบัติเป็นผิดสักครู่ครับ